รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอ เรื่องแถลงการผอ.สำนักปัตตานีรายา ต่อกรณีติดตามจับกุมบุคคลเป้าหมายในพื้นที่จังหวัดสงขลา กรณีเหตุการณ์เมื่อ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกา เจ้าหน้าที่สามฝ่าย ได้ติดตามจับกุมบุคคลเป้าหมายในพื้นที่หมู่สอง บ้านควนแร่ ตำบลสะบ้าย้อย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ในระหว่างเข้าดำเนินการจับกุม คนร้ายได้ยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่ ทำให้ได้รับบาดเจ็บสองนาย เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมคนร้ายได้หนึ่งคน คือ นายมูฮัมหมัดฟังดีมามะ และหลบหนีไปได้หนึ่งคน คือ นายมะยาโกะลาเต และวันเดียวกันเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที นายตูเวดานิยา ตูเวเมเง ผอ.สำนักปัตตานีรายาเพื่อสันติภาพและการพัฒนา เลมปาร์ ได้เผยแพร่แถลงการณ์ โดยอ้างกระแสข่าวเล่าว่า เจ้าหน้าที่นำชาวบ้านออกจากบ้าน มารวมตัวนอกบ้าน และไม่ได้รับประทานอาหาร โดยเฉพาะเด็กๆ ทั้งนี้ฝ่ายความมั่นคงระดับนโยบาย จะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริง และชี้แจงให้สาธารณะได้รับทราบอย่างเร่งด่วน โดยยืนยันเหตุผล เพื่อไม่ให้เหตุการณ์ที่มาจากความไม่รัดกุมในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ส่งผลกระทบต่อบรรยากาศสันติสุข จากเหตุการณ์ดังกล่าว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ขอเรียนให้ทราบ ดังนี้ ประการที่หนึ่ง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ขอเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่า มีบุคคลที่พยายามบิดเบือนข้อเท็จจริง โดยอ้างกระแสข่าวที่เล่าสู่กันฟัง และขยายผลการรับรู้ ด้วยการใช้สื่อสังคมออนไลน์เป็นเครื่องมือ ทำให้เรื่องราวดังกล่าวกระจายไปสู่สาธารณชนอย่างรวดเร็ว สร้างความเคลือบแคลงสงสัยต่อการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ หากพี่น้องประชาชนพิจารณาหรือวิเคราะห์ให้ดีแล้ว จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการกระทำดังกล่าว เป็นความต้องการในการทำลายภาพลักษณ์และกำลังใจของเจ้าหน้าที่รัฐ ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญเสียสละ ภายใต้สภาวะความเสี่ยง ทั้งนี้เพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชน ซึ่งอาจจะเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ ประการที่สอง จากเหตุการณ์ดังกล่าว จะเห็นได้ชัดว่าเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนสองนาย ในขณะเดียวกัน การดำเนินการของเจ้าหน้าที่ต่อผู้ที่ยอมมอบตัวเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย ไม่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชน เมื่อมีความจำเป็นต้องใช้กำลัง เจ้าหน้าที่จะปฏิบัติตามกฎการใช้กำลัง และจะไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับผลกระทบไปด้วย โดยการกำหนดพื้นที่ปลอดภัยให้กับประชาชน และกันประชาชนให้ออกจากพื้นที่ที่เห็นว่าเป็นอันตราย หากมีการยิงต่อสู้ระหว่างผู้ก่อเหตุรุนแรงกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งผลการปฏิบัติการดังกล่าว เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ประชาชนไม่ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติใดๆทั้งสิ้น ประการที่สาม ปัจจุบันเป็นยุคข้อมูลข่าวสาร ข่าวสารสามารถแพร่กระจายไปสู่การรับรู้ของสาธารณชนได้อย่างรวดเร็ว ข่าวสารเหล่านั้นมาจากแหล่งข่าวทั้งที่เห็นด้วยกับแนวทางแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยแนวทางสันติของเจ้าหน้าที่รัฐ กับแหล่งข่าวที่มาจากกลุ่มขบวนการผู้เห็นต่างจากรัฐ และแนวร่วมซึ่งใช้การบิดเบือนข้อเท็จจริง การโฆษณาชวนเชื่อ การสร้างข่าวลือ เพื่อให้เป้าหมาย ซึ่งเป็นประชาชนทั่วไปเกิดความเกลียดชังเจ้าหน้าที่รัฐ และหันไปสนับสนุนกลุ่มดังกล่าว ดังนั้นจึงขอให้องค์กรทุกภาคส่วนและประชาชนทั่วไป ได้วิเคราะห์พิจารณาข้อมูลข่าวสารที่ได้รับอย่างถี่ถ้วน เพื่อจะได้ไม่ตกเป็นแนวร่วมและเป็นเครื่องมือของบุคคลหรือกลุ่มขบวนการในการก่อเหตุร้าย ในที่สุดต้องหลบหนีจากการติดตามจับกุมของเจ้าหน้าที่ ไม่สามารถอยู่ร่วมกับครอบครัวและชุมชนได้อย่างปกติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ในฐานะเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลความปลอดภัย และให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ขอเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่า เจ้าหน้าที่รัฐพยายามบังคับใช้กฎหมาย เพื่อให้เกิดสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และใช้แนวทางแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า